ยังไม่เคยแชทมาก่อน ทำยังไงไม่รู้ว่าจะเข้าไปแชทยังไงทำยังไงดี วันนี้จะมาแนะนำนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าถึงอยู่เมืองไทยคุณไม่สวยและคุณธรรมดา แต่เมื่อมาต่างประเทศคุณจะเป็นพิเศษมาก เหมือนก๋วยเตี๋ยวพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มลูกชิ้น ขั้นตอนการแชทนะคะ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ข้อ1นะคะ รูปโปรไฟล์ ก่อนอื่นต้องหารูปมาทำโปรไฟล์ค่ะ คัดมาค่ะสัก 4-5 รูป เอาแต่ละอิริยาบถนะคะ อย่างเช่น ที่ทำงาน ตามงานเลี้ยงสังสรรค์ที่คุณไป หรือว่าเวลาคุณไปเที่ยวกับธรรมชาติสถานที่ต่างๆ รูปจะเป็นตัวดึงดูดนะคะ เหมือนเป็นตัวดึงดูดเวลาคลิกเข้าไปเนี่ย ผู้ชายก็จะเห็นรูปเราก่อน เพราะฉะนั้นรูปเราต้องดูดี ก็จะทำให้น่าสนใจขึ้นนะคะ รูปควรจะดูดี สวยงาม เซ็กซี่ได้เล็กน้อยแต่อย่าเยอะ เพราะว่าถ้าคุณไปโชว์ชุดว่ายน้ำก็จะเป็นการเรียกเสือสิงห์กระทิงแรด จะเรียกผู้ชายอีกประเภทหนึ่งเข้ามา ไม่ใช่คนที่ จะมาแบบว่า หาแฟนจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะคิดว่าเป็นอีกประเภทหนึ่ง นะคะ เพราะว่าถึงยังไงแล้ว เวลาคุณแชทจากโปรแกรมแล้วไปแชทด้วยโปรแกรมอื่น คุณก็ต้องมีการส่งรูปให้กันดูอีกเหมือนเดิม ข้อ2 โปรไฟล์ค่ะ โปรไฟล์ต้องดึงดูดน่าสนใจตรงจุด ตรงจุดคือคุณจะหาแฟน คุณเขียนเข้าไปเลยค่ะ ว่าคุณต้องการ ที่จะหาแฟน ต้องการที่จะแต่งงาน แล้วก็เขียนรายละเอียดของตัวเองด้วยนะคะว่าคุณเป็นคนประเภทไหน สนุกสนานร่าเริง คุณเป็นคนรักครอบครัว คุณเป็นคนชอบเที่ยว ธรรมชาติ เขียนรายละเอียดส่วนตัวไป เพราะว่าเวลาคนที่จะมาคุยกับเราเขาก็จะดูรูปดูโปรไฟล์ของเราว่า เอ้ย โปรไฟล์เขาตรงกับ สิ่งที่เขา ชอบไหม ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเขาไหม อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทีนี้โปรไฟล์เนี่ย ถ้าคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษยังดีไม่พอ หรือว่า ยัง ไม่รู้จะเขียนยังไงดี บางคนอาจจะให้เพื่อนช่วยเขียนให้ ช่วยแต่งให้ แต่ถ้าคนที่ ไม่มีคนช่วยทำไงคะ ก็คือแนะนำค่ะ คุณไปดูผู้หญิงคนอื่น ไปดูนะคะ ไปดูโปรไฟล์เขา ข้อไหนที่ตรงกับตัวของคุณ คุณก็เอามาคนละนิดคนละหน่อยคนละนิด ก็กลายเป็นโปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบของคุณแล้ว <laughs> อันนี้เคยใช้นะคะ เคยใช้มาก่อน <laughs> คือตอนที่แชทเนี่ย จี้ก็เพิ่ม ตอนแรกๆโปรไฟล์ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ ธรรมดา พอช่วงหลังๆมา มีเพื่อนที่เขา แชทเว็บนี้แล้วเขาแต่งงานจี้ก็เพิ่มไปนิดนึงว่าเพื่อนฉันโชคดี เจอแฟนจากเว็บนี้ฉันก็เลยอยากโชคดีเหมือนเพื่อนบ้าง อันนี้ใส่เกล็ดเล็กน้อยลงไปในโปรไฟล์ของเรานะคะ โปรไฟล์ให้ใส่ความจริงนะคะ พวกอายุอะไรพวกนี้อาชีพก็แล้วแต่คุณแหละค่ะจะบอกอะไร แต่ว่าพวก รายละเอียดของเราที่อยู่จริงๆ อันนั้นค่อยไปคุยกันอีกทีนะคะ ยังไม่ต้องไปใส่นะคะ ข้อ 3 ตั้ง target ค่ะ target ของคุณเป็นยังไง คุณอยากได้ผู้ชายที่ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย คุณอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คุณอยากได้ผู้ชายอายุ 40 อายุไล่เลี่ยกับคุณ หรือคุณอยากได้ผู้ใหญ่กว่า มาจากประเทศไหนเลือก target ไว้ในใจ เสร็จแล้วพอตอนไปเล่นเนี่ย คุณก็ search หาตามนั้นเลยค่ะ เมื่อได้รูปได้โปรไฟล์แล้ว คุณสมัครเว็บแล้ว ข้อ 4 เข้าสู่การทักทายนะคะ ซึ่งข้อนี้บางผู้หญิงบางคนชอบที่จะให้ ผู้ชายเข้ามาทักก่อน จะไม่ไปทักไปคุยไปเริ่มก่อน แต่จี้ไม่คิดอย่างนั้น บางคนอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่จี้คิดว่าบางทีมันอาจจะสวนทางกัน สวนไปสวนมา เราลุกเลยค่ะ เข้าหาเลย แต่โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าบางทีเราไม่ได้สวยขนาดนั้น <laughs> หน้าตาบ้านๆธรรมดา การทักก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ แค่ทักเข้าไปนะคะ ตอนแรกก็ทัก แต่ละคนข้อความไม่เหมือนกัน พอต่อมานะคะ มีทริคค่ะ คุณพิมพ์ข้อความสั้นๆเลยว่า สวัสดีคุณชื่ออะไร แล้วมีข้อแนะนำว่า ฉันชอบโปรไฟล์ของคุณนะ ฉันชอบรูปคุณ คุณดูดี อันนี้จะช่วยเพิ่มคะแนนขึ้นมานิดนึงนะคะ การทักทาย ส่งไปเลยค่ะ คุณจะส่งกี่คนก็ได้ ทีนี้การที่รอให้เขาตอบ คุณอย่าคาดหวังนะคะ ว่าคุณส่งไป10คนแล้วเขาจะตอบคุณมา10คน เขาตอบคุณมาสัก4คน ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ แนะนำเลยค่ะ เวลาแชทเนี่ย ให้คุณคิดซะว่ามันเหมือนการสมัครงาน เวลาคุณส่งทักทายไป มันเหมือนจดหมายสมัครงานที่คุณส่งไปบริษัทต่างๆ ถ้าเขาตอบกลับมา มันก็เหมือนบริษัทที่เขาสนใจในตัวคุณ โอกาสที่เขาจะเรียกคุณสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์ก็คือการนัดเจอนะคะ เดี๋ยวคุยต่อไป ข้อ 5 การพูดคุยนะคะ แนะนำว่าในโปรแกรมแชทเนี่ย คุณอาจจะพูดคุยกันเล็กน้อย อาจจะแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ เสร็จแล้ว ถ้ามีความ คิดว่าคนนี้น่าสนใจหรืออะไร แนะนำให้ ย้ายไปคุยที่โปรแกรมอื่นค่ะ ที่มันจะสะดวก อย่างเช่น Line Messenger อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่า มีการส่งรูป มีการ คือแต่ตอนที่คุยกับลุงเบนเนี่ย เป็นอีเมลเลยนะคะไม่ได้เห็นตัวต่อตัว ข้อ 6 เมื่อย้ายมาอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วใช่ไหมคะคุณต้องเช็คค่ะว่าหน้าตาก็ตรงปกไหมก็เหมือนเราอะค่ะเขาก็ต้องเช็คเรา บางคนนะคะผู้ชายบางคนเอารูปสมัย10 ปีที่แล้วมาลงหรือแชทมานานแล้วเอารูปมาลงโอ้โหหนุ่มหล่อเฟี้ยวเลยพอไปดูจริงๆโอ้มันไม่ใช่ อันนี้จี้ก็เคยเจอนะคะ ก็เช็คค่ะเช็คว่าหน้าตาตรงปกไหมเขาเจอหน้าเราแล้วก็ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแชทคุยกันสักเล็กน้อยหลังจากนั้นก็อาจจะมีการคุยกันมากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถึงข้อ 7 นะคะ ถ้าคุณคุยกันสักพักแล้วเวลาที่คุยกันนะคะแนะนำว่า ให้มันค่อยๆมีการพัฒนา หลังจากนั้นนะคะก็อาจจะมีการนัดเจอนัดเดทนะคะ การนัดเดทก็เหมือนการนัดสัมภาษณ์คุณจะทำให้เขาประทับใจ คุณต้องเริ่มจากการแต่งตัวให้ดูดีนะคะ แต่งตัวให้ดูดีคุณก็ ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่ว่าคุณเขานัดเดทที่ไหนที่ร้านอาหารหรือตามร้านอาหารตามห้างหรือร้านอาหารหรูๆดินเนอร์ตามดาดฟ้าเงี้ยค่ะก็ต้องดูสถานที่ด้วย ถ้าเขาเห็นตัวจริงแล้วโอ้สวยประทับใจการพูดคุยก็จะค่อยๆตามมาค่ะ ส่วนมากก็จะนัดที่จี้นัดนะคะก็จะตามร้านอาหารในห้างหรือตามร้านอาหารตามแหล่งที่มีคนเยอะๆคือการนัดเดทก็ไม่มีใครไปนัดที่ลับตาคนอยู่แล้วนะคะ ใครที่กลัวไม่มั่นใจไม่เคยไปนัดเดทกับต่างชาติกับฝรั่งกลัวเขาจะหลอกแรกคุณอาจจะพาเพื่อนไปด้วยอันนี้พาเพื่อนไปด้วยมีข้อดีข้อเสียนะคะ คือคุณอาจจะมั่นใจขึ้นเมื่อมีเพื่อนไปด้วยแต่ข้อเสียคือเขาอาจจะมองว่าคุณแบบไม่มั่นใจตัวเองหรือว่าบางทีเขาอาจจะสนใจเพื่อนคุณก็ได้อันนี้นะคะ ทางที่ดีถ้าคุณมั่นใจ คุณก็ไปคนเดียวค่ะ คือถ้าคุณภาษาไม่ได้เวลาเจอกันตัวต่อตัวนี่มันง่ายนะคะในการพูดคุย คุณจะทำภาษาไม้ภาษามืออะไร เขาเข้าใจค่ะพูดเป็นคำๆเขาสามารถเข้าใจได้เจอตัวกันมันคุยง่ายกว่าค่ะ คือต้องบอกว่าปกติแล้ว ฝรั่งหลอกเอายาเอาอะไรใส่ในน้ำยังไม่เคยเจอเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนัดเดทตามผับตามบาร์ไงคะตามสถานที่กลางคืนอะไรเงี้ยเรานัดเดทตามร้านอาหารก่อนที่จะไปเจอคุณ ต้องบอกเพื่อนต้องบอกครอบครัวหรือบอกคนอื่นนะคะว่าคุณจะไปนัดเดทเจอผู้ชายคนนี้ที่นี่ที่นี่ ทีนี้ข้อควรระวังในการนัดเดทนะคะ ตามที่บอกไปหนึ่งสถานที่เขาจะให้เราเลือกอยู่แล้วว่าเราจะเลือกที่ไหนเราก็เลือกที่มีคนเยอะๆหรือบางคนนะคะ อาจจะไม่มีการนัดเดทเลยก็ได้ก็คือแชทแล้วก็ผู้ชายบินมาหาผู้หญิงคนนี้โดยเฉพาะ คุณอาจจะไปเที่ยวกับเขาหรือว่า บินมาเจอกันจริงจังกันเลยอันนี้มีนะคะเพื่อนที่แชทแบบว่าผู้ชายบินมาเจอครั้งแรกแล้วก็มามั่นเลย อันนี้ก็มีค่ะ ยังไม่ต้องนัดเดทค่ะ เจอกันปุ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือหมั้นแล้วก็ไปต่างประเทศเลย หรือว่าบางคนที่ตอนที่คุยกันเนี่ย มั่นใจเลยค่ะว่าคุยกันแบบแฟนกันเลยตกลงกันว่าคุณเป็นแฟนฉันฉันเป็นแฟนคุณเพราะว่า ผู้ชายถึงขั้นส่งเงินมาให้เป็นแสนๆก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาบินมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเป็นการมานัดเดทอะไรคือเขาจริงจังแล้วว่า ฉันชอบคุณเราจะเขาคุยถึงเรื่องอนาคตกันแล้ว ก็บินมาก็คือไปเที่ยวใช้ชีวิตด้วยกันเลย โอเค วิธีการแชทก็สรุปมาให้ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ คือถ้าใครมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไร ปรึกษาได้ค่ะ เขียนมาสอบถามได้ หวังว่าทุกคน จะโชคดีนะคะ ถ้าคนที่ลองแชทแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ เจอคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วย ถ้าใครยังไม่เจอหาต่อไปค่ะ มันเหมือนการสมัครงาน อย่าคิดว่า คุณส่งจดหมายไป100 ฉบับ เขาจะสนใจคุณทุกบริษัท เอาแค่ส่งไป100บริษัท20บริษัทสนใจคุณ หรือว่าคุณไปสัมภาษณ์นัดเจอ10คน อย่าท้อค่ะ ถ้า10คนนั้นไม่ชอบคุณ มันต้องมีสักวันค่ะ ต้องมีสักบริษัทที่รับคุณเข้างาน ต้องมีสักคนที่คิดว่า คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขา คุณเป็นคนที่ โดดเด่นมีความสามารถ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่จะเริ่มแชทนะคะ หรือว่า เอาไปบอกต่อไปแนะนำต่อยังไง ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ การนัดเดท ถ้าเขาไม่ชอบคุณทำยังไง ก็ไม่ต้องทำไง ไม่ต้องเสีย self นะคะ เราอาจจะไม่คลิกกัน เขาอาจจะไม่ชอบหน้าตาแบบนี้ เขาจะไม่ชอบบุคลิกนิสัยแบบนี้ โอเค เราเดินหน้าต่อไปค่ะ ป้ายหน้า เชิญป้ายหน้า คิดซะว่าเขานัดกินข้าวเราก็ได้กินข้าวฟรี